การคำนวณ ซึ่งเรียกว่าเป็นการอบรมแบบ onsite นะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันมาตั้งแต่ปีมกราคมวันนี้ก็เป็น อีกโอกาสหนึ่งนะคะที่เราได้มาพบปะเจอเจอกันในรูปแบบของการอบรมในรูปแบบ onsite นะคะ
คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะในนามของผู้ดำเนินการจัดอบรมนะคะต้องวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านได้เสียสละเวลาก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนวิทยาการคำนวณหรือว่า coding ให้กับเราทุกท่านวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพครูผู้สอน วิทยาการคำนวณหรือว่า coding นะคะศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และฉบับปรับปรุงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ
กับเรียนท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม คณะศึกษานิเทศสปกกจหนึ่งนะครับคณะทำงาน ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ท่านวิทยากรและก็คุณครูที่ เข้าร่วมรับการอบรมทุกท่านเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม เชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพผู้สอน วิทยาการคำนวณหรือ coding
ที อ่ะใครยังไม่ได้ตรงนี้บ้าง หนึ่งสองสามได้หมดแล้วนะคะ ต่อไปทำอะไร
ก็ถ้าอย่างนั้นก็คือเป็นว่าทุกคนทุกทุกท่านนะคะมีพื้นฐานกันแล้วนะคะ
to ตรงนี้ to ศูนย์ นะคะ ถ้าเกิดสมมติมีบางคนคือจะใช้แบบนี้ก็ได้ หรือบางคนบอกว่าไม่อะ กำหนดค่าขึ้นมาเลย อ่ะนะคะกำหนดค่าขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นนะคะมาบวกมา แบบที่เป็นการบวกมา ชื่อ x กล่องเป็นชื่อ y ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วกล่องต่อ save นะคะ save เสร็จแล้วตรงนี้ก็คือ ชื่อ น่าจะอยู่ใน operator ถ้าล่างมาวางที่ไหน ตรงไหน วงเล็บศูนย์ อ้าวล่างเลย ที่ random คือให้ให้คุณครูใส่ค่า ที่คุณครูต้องการให้นะ ดังนั้นตอนนี้คุณครูเลือก x ค่ะคุณครูต้องการ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่า
STEM และ coding เนี่ย S T E M Science วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็เอ่อ engineering แล้วก็เอ่อ math math ใช่ไหม แต่สอนออยากจะให้บูรณาการทุกรายวิชาจะให้บูรณาการอะไรบ้าง ทำ Scratch สอนอว่าให้สอนเหมือนว่าสอนออยากให้สอน Scratch อยากจะให้เด็กอ่ะเป็นคนทำเราสอนแล้วเคยบริการอะไรได้บ้าง วิทยาศาสตร์เอา Scratch บริการอะไรบ้าง ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ก็ได้ได้เกือบทุกรายวิชาเลย สังคม STEM ที่มีตัว A ที่ท่านที่ท่านอ่าอ่ารัฐมนตรีบอกแล้ว STEM ที่เติมตัว A เติมซอฟต์พาวเวอร์เข้าไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกมลนัท ชุ่มพระวงศ์ค่ะ ครูโรงเรียนอนุบาลศรีสวัสดิ์ วันนี้ได้มาอบรมพัฒนา ศักยภาพครูด้านวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นการอบรมความรู้เรื่อง Scratch ค่ะ ก็หลังจากที่ได้รับการอบรมในวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะนำความรู้นะคะเรื่อง Scratch ไปบูรณาการในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งที่โรงเรียนเนี่ยได้เป็นครูประจำชั้นป สอง นะคะ แล้วก็สอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็อาจจะให้เด็กๆนะคะ ใช้ความรู้ในด้าน Scratch นะคะ ไปบูรณาการวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องง่าย ๆ หรือจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เช่นการบวกเลขนะคะ แล้วก็ได้อีกหลาย ๆ วิชาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่งมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนชัย เก้งกมล มาจากโรงเรียนอนุบาลด่านมะขามเตี้ย ความรู้สึกที่ได้รับหลังจากการอบรมเสร็จสิ้นแล้ว ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีที่ได้ร่วมกันจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ขึ้นมา ความรู้ที่ได้รับหลังจากการอบรม ยกตัวอย่าง เช่น การใช้งานโปรแกรม Scratch เบื้องต้น สามารถนำมาสร้างเกมการศึกษาอย่างง่าย อาจจะเป็นการเก็บผลไม้ เก็บสิ่งของต่างๆ ตามจุด มีการบวกคะแนน ลบคะแนน นับเวลาถอยหลัง คุณครูสามารถนำไปบูรณาการกับรายวิชาของคณิตศาสตร์ได้ การสร้างนิทานสั้นๆ Storytelling คุณครูสามารถนำไปบูรณาการกับรายวิชาของประวัติศาสตร์ได้ อาจจะสร้างเป็นละครนิทานเชิงประวัติศาสตร์สั้นๆ การเขียน coding micro:bit โดยใช้ชุดคำสั่งต่างๆ มาเรียงต่อกัน และบังคับหุ่นยนต์ไปในทางที่เราต้องการ คุณครูสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ ไปออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมแก่ผู้เรียน อาจจะปรับความยากง่ายตามระดับของผู้เรียน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทีมวิทยากรทุกๆท่าน ขอบคุณทีมงานของสนทุกๆท่าน ที่ได้ร่วมกันจัดการอบรมดีๆในครั้งนี้ขึ้นมา หากครั้งหน้ามีการอบรมดีๆแบบนี้อีก ผมจะเข้าร่วมแน่นอนครับ